ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ SB ด้วยนะ เราก็มาลงให้เหมือนเดิมเลยค่ำคืนอันสวยงามค่ำคืนอันโชคลาภนะคะ แล้วถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ สูตรหุ้นสำเร็จรูปตัวนี้นะตัวนี้นะ คำนวณออกมาได้ดีมากๆนะถ้าใครสนใจหนังสือตัวนี้ทำสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ ในราคา 399 แพ็คคู่ 599 นะจ๊ะ ตัวนี้นะ สูตรคำนวณหวยหุ้นพลิกชีวิตนะจ๊ะ ตัวนี้ นะคะ แล้วเรามาเริ่มกันที่นะคะ วิ่งเด่นนะคะ เด่นเด่นเด่นเดี๋ยวขอเปลี่ยน ฟอนต์สักหน่อยให้มันดูแบบ ให้เฉพาะคนที่สายตาไม่ดีนะ เด่น เด่นคืนนี้เด่น เป็น 8 4 นะ 8 4 นะคะ ตัวนี้ ตัวหน้าจะเล็กไปก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือเอาขนาดเท่านี้ ดีไหมเอ่ย โอเค ขนาดนี้เนาะ160บันทึกไว้นะคะ คนสายตาไม่ค่อยดีนะคะ วิน567นะคะ วิน567นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืม นี่ตัวนี้เลยนะคะ นี่ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะนะ ชุดเจาะจะเป็น 47 46 45 นะคะ ชุดเจาะเป็น 47 นะคะ 46 แล้วก็ 45 นะคะ ตัวเจาะ สวยงามมากๆนะ ตัวเจาะเรานะ เลขเด่นนะ เลขเด่น3ตัวให้เป็น 8 6 7 8 6 7 นะ สายรูด ให้รูด4นะคะ รูด4ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ สายรูดนะจ๊ะ สายรูดให้รูด4นะ ต่อไปจะเป็นดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 30 นะคะ เราจะให้เป็นเด่นนะคะ เด่น 1 3 เด่นนะคะ1 3วิน 4 5 6นะ4 5 6เด็ดเลข3ตัวนะเลข3ตัวจะให้เป็น3 4 6 3 3 4 6นะคะ แล้วเลข2ตัว34 35 36 34 35 36นะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กรูนะ ต้องให้เห็นเยอะๆนะเผื่อจะมีใครอยากจะสนใจที่จะเอาเลขเอาสูตรของแอดบีนี้ไปคำนวณเองนะ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะคิดเองเล่นเองหรือเราจะเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ ต่อมาดาวสตาร์ของวันที่30นะเราจะให้เด่นนะ เด่น080 80นะคะ แล้วมาวิน1 2 3นะคะ เลข3ตัว8 1 2 8 1โอ้ขอเป็นสีแดงดีกว่าเลข3ตัว8 1 2นะคะตัวนี้เลยนะคะตามนี้ แล้วมาเลข2ตัว03 04 01 03 03 04 01นะคะ ก็จะได้ตามประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นะ ค่ำคืนนี้นะเราแอดบีใช้สูตรในตำรานี้นะ สูตรมันจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดแต่ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุดนะคะสูตรของแอดบีที่คิดมาตอนนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจสูตรของแอดบีตัวนี้นะคะตัวนี้ ให้ทำการสั่งซื้อ ID Line ตามข้างล่างเลยนะเล่มหนังสือเขาจะมีบอกอยู่นะ ID Line นะตัวนี้นะก็กดทักมาสอบถามได้เลยถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่แพ็คคู่นี้จะมีสูตรคำนวณหวยทุกชนิดหรือ รอบโลกนะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นหวยรัฐบาลของปีหน้านะ ปีนี้ไม่ได้ทำไม่ทันนะ ก็เลยทำของปีหน้าไปเลยนะ รับรองเด็ดแน่นอนนะคะ ของปีหน้านะคะ แต่สูตรเนี่ยใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยและก็ดีกีได้ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ขอฝากหนังสือไว้ด้วย แล้วก็ขอฝากคลิปอีกหนึ่งคลิปช่วยกันดันหน่อยนะคะ ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ